คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับครูซ่าแมสผ้าปลดหนี้นะฮะสวัสดีครับครูซ่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครูซ่าจริงๆแล้วเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ช่วยเหลือให้คนเนี่ยมาเข้าคอร์สในอินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วก็สอนเขาในการที่พลิกชีวิต
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ทำไมถึงคิดจะมาทำเจ้าแมสผ้าตัวนี้ฮะ
ค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากคือตัวเราเองนะคะ มาจากพนักงานประจำค่าแรงวันละห้าร้อยมาก่อนนะคะ
อืม
มาจากครอบครัวล้มละลายชีวิตติดลบเลย และเรานะคะก็เอาตัวเองเข้ามาฝึกขายของออนไลน์ มาทำธุรกิจออนไลน์ทำให้เราประสบความสำเร็จพลิกชีวิตเลยค่ะ
ครับผม
แล้วพอเราพลิกชีวิตได้นะคะครูซ่าก็ออกมาสอนคนฟรีๆ หน้าเพจครูซ่าพารวยพลิกชีวิตออนไลน์นะคะ
อืม
พอเราออกมาสอนมีลูกศิษย์มาเรียน และเขาก็เอาไปขายเขาก็ประสบความสำเร็จค่ะ
แต่วันนี้ครูซ่าทำไมถึงคิดจะมาทำไอ้เจ้าหน้ากากตัวนี้
ตอนแรกเราต้องการหาแมสผ้าที่มีคุณภาพใช้เองแล้วก็ถวายวัดบริจาคตามที่ต่างๆค่ะ แล้วเราไปตามหาก็คือหายากมากแล้วก็ราคาสูง
อ่า
จนเรานะคะได้ไปเจอนวัตกรรมนะคะที่เราได้รับเป็นแมสผ้าอัจฉริยะเนี่ยค่ะเป็นเทคโนโลยีสามชั้น
อ่า
นะคะชั้นแรกของเรานะคะเราทำจากผ้าสะท้อนน้ำคุณภาพเกรด เอ เลยค่ะ ถ้าแบบมีน้ำลายหรือมีน้ำอะไรกระเด็นไอจามใช่คืออันนี้จะโปรเทคหมดเลยค่ะ
กระเด็นมาโดน
ชั้นที่สองค่ะที่เราได้นวัตกรรมมาจากนะคะประเทศญี่ปุ่นเลย
อยู่ข้างใน
ค่ะใช่ค่ะอยู่ข้างใน ชั้นที่สองเราสามารถป้องกันแบคทีเรียได้ถึงสามตัวด้วยกันนะคะ ชั้นที่สามคือเราทำจากผ้ามัสลินค่ะที่เป็นแพทย์รับรองว่าหายใจโปร่งโล่งสบายใส่ แปดถึงสิบ ชั่วโมง
อ่าโอเคแล้วทำไมมันถึงเป็นแมสปลดหนี้คืออะไร
ค่ะเพราะเราต้องการช่วยคนที่เกิดภาวะวิกฤตตอนนี้นะคะที่ตกงานหางานทำไม่ได้อยากมีรายได้ค่ะ
อ่าแล้วต้องทำยังไงฮะ